หล่อจริงๆเลยนะครับ มาริโอ้ เมาเลอร์ อัพรูปลง ไอ จี จำนวน สี่ รูปด้วยกัน ซึ่งโพสต์นี้เนี่ย เจ้าตัวก็ถ่ายรูปแอคอาร์สมาร์ทด็อกตลอดสุดๆ ซึ่งการโพสท่าหรือว่าโพสต์นี้ของหนุ่มมาริโอเนี่ย เจ้าตัวได้อัพรูปลง ไอ จี เพราะว่าขายนาฬิกาก็คือขายของนั่นแหละพี่ ในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยก็มีชาวเน็ตมากมายเลย ทั้งชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหล่อมาก หล่อมากค่ะ อือหือหล่อจัง You so handsome idol หล่อจริงๆเลย and I love you หล่อไม่มีใครเท่ามาริโอ หล่อมากหล่อสุดๆ หล่อมากค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคอมเมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างชาติอีกเยอะเลย ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยนอกจากคอมเมนต์นะ ก็มีคอมเมนต์ที่เป็นอีโมจิหัวใจเพียบเลยครับ ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มมาริโอ้ เมาเลอร์หล่อจับใจมากๆ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศเลย คือหล่อจริงๆเลยครับพ่อหนุ่ม